สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พวกเราก็มาจากบริษัท Lemonade Media นะครับ ก็ขอก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมวิทยากรเรืองนนท์นะครับ เป็นประธานของบริษัท Lemonade Media ครับ
ค่ะ ดิฉันจันทาวรินทร์เอี่ยมละออนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเลมอนเนดค่ะ
ค่ะดิฉันปรารถนาเจือจานค่ะเป็นพนักงานในบริษัท Lemonade Media ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาววิรชยาประทีปนาหารานะคะ เป็นพนักงานบริษัท Lemonade Media ค่ะ
ครับ ในวันนี้นะครับ บริษัท Lemonade Media ของเราครับ ก็จะมาทำการรีวิวแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มเนี่ย Discord นั่นเองนะครับ ซึ่ง Discord เนี่ยเป็นก็ตอนนี้ครับเราก็กำลังใช้แพลตฟอร์ม Discord อยู่ เป็นแพลตฟอร์มที่เราใช้กันในบริษัทในการคุยงานนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์หรือว่าฟังก์ชันของ Discord นะครับ ซึ่งมีต่อบริษัทของเรามากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก็ต้องขอเริ่มคำถามอันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งคำถามนี้นะครับ ผมขอถามไปที่คุณจันทราวลินทร์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ คุณจันทราวลินทร์ครับ คือแพลตฟอร์มที่อาจารย์ให้มาครับ อย่าง Gather Town อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบกลุ่มอื่น หรือว่าบริษัทอื่นเขาก็เหมือนว่าจะทำแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับ แต่ทำไมบริษัทของเราถึงไม่ใช้ Gather Town ล่ะครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เหตุผลที่เราไม่ใช้ Gather Town นะคะ ก็เป็นเพราะว่า Gather Town เนี่ยไม่ค่อยเสถียรนะคะ มีการสะดุดกระตุกระหว่างการใช้งานค่ะ เนื่องจากอยู่ในเวอร์ชันเบต้านะคะ ก็อาจทำให้ผู้ที่ใช้งาน Mac เนี่ยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับการแสดงผลด้วยค่ะ แล้วการเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ ก็ไม่เสถียรค่ะ กราฟิกของ Gather Town นะคะ เวลามองนานๆเนี่ยก็จะทำให้ปวดหัวปวดตาด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ Gather Town เนี่ยเปิดใช้งานฟรีแค่ 30 วันเท่านั้นค่ะ หลังจากนี้เราก็ต้องจ่ายเงิน ให้ Gather Town เพื่อใช้งานต่อเอง และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทางพนักงานบริษัทเราเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปทดลองใช้งาน Gather Town แล้ว แล้วก็เกิดข้อขัด ไม่เสถียรการแสดงผล จึงทำให้เราเลือกที่จะไม่ใช้ Gather Town ในการติดต่อกันในบริษัทนะคะ แล้วก็เลือกที่จะใช้ Discord แทนค่ะ
อ๋อครับเหตุผลก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็ในผมนะครับในฐานะประธานก็ขอเห็นด้วยครับกับความคิดเห็นของคุณจันทราวลินเลยครับซึ่งตัวผมเองเข้าแล้วก็กระตุกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับงั้นเราไปที่คำถามต่อไปเลยครับที่เราจะถามพนักงานนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ Discord แบบคร่าวๆนะครับจะเป็นการรู้จัก Discord แบบคร่าวๆ ทั้งนี้ผมขอถามไปที่คุณวีรชยาครับคุณวีรชยารู้จัก Discord แบบคร่าวๆไหมครับที่ทำไมDiscord เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มอะไรยังไง
และ Discord แบบคร่าวๆกันนะคะ Discord คือโปรแกรมประยุกต์สำหรับการสนทนาที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งใช้งานได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพา เซิร์ฟเวอร์ Discord มีทั้งช่องข้อความและช่องเสียงที่ใช้สำหรับในการสนทนาตามเวลาจริงค่ะ และสามารถแบ่งปันสื่อแบบต่างๆ ให้กับสมาชิกของเซิร์ฟเวอร์นั้นได้อีกด้วยค่ะ ซึ่ง Discord เป็นพื้นที่สาธารณะ ทุกคนสามารถดูประวัติการพูดคุยย้อนหลังได้ค่ะ หากต้องการวิจารณ์ผู้ใช้ควรดำเนินการทางข้อความส่วนตัวแทนนะคะ เพื่อที่จะไม่สร้างความอึดอัดใจต่อสมาชิกในชุมชน และระมัดระวังคำพูดว่าจะกระทบต่อผู้อื่นนั่นเองค่ะ
อ๋อโอเคครับ ก็นี่ครับเป็น Discord นะครับ ประวัติ Discord แบบคร่าวๆครับ ก็ขอขอบคุณคุณวิรัชยามากเลยครับ ต่อไปเรามาพูดกันในหัวข้อฟังก์ชันของ Discord บ้างกันนะครับ ในสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ผมขอเป็นคนที่จะ รับผิดชอบในการ present เองนะครับ ว่าฟังก์ชันของ Discord เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ฟังก์ชันของ Discord นะครับ เราจะแยกก่อนนะครับว่าจะเป็น 3 อย่าง นั่นก็คือฟังก์ชันแรกครับ ก็คือ text channel text channel ก็คือ เป็น channel ที่เป็นเกี่ยวกับข้อความตัวอักษรนะครับ ต่อไป voice channel อย่างที่เราใช้กันอยู่นะครับ ห้องประชุมโซน1นี่ก็คือเป็น channel ที่เป็น channel คุยเสียง ก็จะเป็น ช่องที่ทำให้เรานะครับสามารถเข้ามาประชุมกันได้ และสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ bot ครับ bot channel โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละ channel นะครับ มาเริ่มกันที่ channel แรกครับ นั่นก็คือ text channel text channel อย่างที่บอกครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง channel ที่เป็นเกี่ยวกับข้อความตัวอักษรนะครับ ซึ่งบริษัทเราครับใช้ text channel ในการทำฟังก์ชัน นั่นก็คือการสร้าง channel เป็นตามหัวข้อต่างๆนะครับ เพื่อใช้ในการใช้งานในบริษัท มาเริ่มกันนะครับ ตามภาพนั่นก็คือ channel ประชาสัมพันธ์ channel ประชาสัมพันธ์เนี่ยก็มีประโยชน์ในการนัดหมายการทำงาน นัดหมายการประชุมนะครับ และเมื่อพนักงานของเราครับได้เห็นการแจ้งเตือนใน channel นี้แล้วก็มีอีโมจิให้กดนะครับ กดถูกใจก็แปลว่ารับทราบ แล้วในการกดถูกใจก็สามารถนี่ครับ มันจะมีขึ้นชื่อว่าใครที่รับทราบ ประชาสัมพันธ์นี้แล้วครับ ก็จะทำให้การนัดหมายของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ เพราะว่าพนักงานมีการรับรู้แล้วครับ ต่อไป channel ต่อไปนั่นคือการลงเวลาเข้าแล้วก็ลงเวลาออกครับ อันนี้นะครับ ทำให้การทำงานของบริษัทเรามีประสิทธิภาพมากเรื่องการลงเวลา เนื่องจากการเข้ามาลงเวลาเข้าทำงาน และการลงเวลาออกทำงานของพนักงานของเราครับ มันจะมีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีและเวลาที่ลงนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าคุณลงกี่โมง แล้วก็ เข้ากี่โมง แล้วก็ออกกี่โมงครับ ซึ่งเป็นหลักฐาน ที่ไว้ตรวจสอบนะการเข้าทำงานของพนักงานได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นหลักฐานที่เป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ อย่างชัดเจนครับ ต่อไปอีกช่องหนึ่งก็เป็นการแจ้งปัญหาเซิร์ฟเวอร์ครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเราเนี่ย เราก็สามารถ แจ้งในช่องนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินนะครับเขาก็จะไปแก้ไขปัญหานั่นเอง ซึ่งแอดมินก็คือผมนี่อีกนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ Text Channel ในการคุยงาน การที่มี Text Channel ในการคุยงานครับ ก็จะทำให้เราสามารถแชร์ข้อมูลในการทำงานของเราเนี่ยลงใน Channel นี้ได้เลยนะครับ ว่าเราควรจะต้องทำงานยังไง บ้างนะครับ แล้วก็มาแชร์กันในนี้พวกข้อมูล reference ต่างๆ แล้วก็จะมาลงกันในนี้หมดเลยครับ ต่อไปช่องแชร์ไฟล์งาน ช่องนี้ก็มีประโยชน์มากครับ เพราะว่าเราสามารถแนบไฟล์ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์รูปภาพหรืออะไร ที่มีขนาดไม่เกิน 100 เมกะไบต์ครับ เราก็จะแชร์ฝากไฟล์งานกันไว้ในนี้ได้เลยครับ ก็ที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะเป็นไฟล์งานที่ใช้ present ในวิชานั่นเองครับ แล้วก็จะมาฝาก กันตรงนี้ แล้วก็พนักงานของเราแล้วก็คนในบริษัทก็เห็น ไฟล์งาน แล้วก็สามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้ ได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไป เราก็จะพูดถึงvoice channel บ้างครับ voice channel หรือ channel เสียงนั่นเอง ก็ที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ครับ เราอยู่ใน channel ห้องประชุมโซน1ซึ่งห้องประชุมโซน1เนี่ย เราก็จะเอาไว้ เกี่ยวกับประชุมนะครับใหญ่ นั่นก็คือเนี่ยครับมีพนักงานทุกคนเข้ามาพร้อมในที่นี้ครับห้องประชุมโซน1ซึ่งในการประชุมเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่เราสามารถแชร์หน้าจอได้ครับ ถ้าเรามี สไลด์หรืออะไรงาน หรือว่าเราเปิดเว็บ เราสามารถแชร์ display นะครับลงในนี้ได้ แล้วก็ประชุม กันให้ทุกคนในบริษัทนะครับ เห็นได้หมดเลยนะครับ ก็เนี่ยครับทำไว้เผื่อด้วยมีห้องประชุม 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ห้องประชุมผู้บริหารครับ สังเกตตัวเลขนี้ครับ 0004 มันแปลว่าสามารถเข้าห้องนี้ได้ทั้งหมด 4 คนนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการ จำกัดจำนวนคนในห้องนั่นเองครับ ก็จะมีแค่ผู้บริหารนะครับที่เข้าได้ ถ้าผู้บริหารมี 4 คนเข้าเต็ม 4 ก็จะไม่มีพนักงานคนไหนสามารถเข้าห้องนี้ได้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราภูมิใจนำเสนอมากก็คือห้องทำงานส่วนตัวครับ พนักงานของเราทุกคนนะครับจะมีช่อง voice channel ที่จะทำงาน ส่วนตัวครับได้ทุกคนเลยครับเนี่ยครับสังเกตดูครับจะมีห้องที่เป็นชื่อของทุกคนได้เลยครับ โอเคครับ เรามาพูดกันถึงอย่างสุดท้ายนั่นก็คือบอทเพลงกันบ้างครับ การขอเพลงบอทเพลงนะครับ ก็คือจะเป็นการพิมพ์เพลงเข้าไปเพื่อที่จะให้เจ้าที่บอทนะครับ เป็น หนึ่งเป็นอีกหนึ่ง user นะครับเข้ามาในห้องของเรา แล้วก็จะเปิดเพลงให้เราฟังครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับทำให้การทำงานที่เครียดๆของเราเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้ด้วยการเชิญบอทเพลงนะครับเข้ามา โอเคครับ ในตอนนี้ก็อาจจะเครียดๆกันนะครับ ทุกท่านครับมีเพลงที่จะนำเสนอไว้ครับ เดี๋ยวเราจะเชิญคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายเสียงนั้นเข้ามาครับ เราจะมาลองฟังก์ชันกันด้วย ยังอยู่กันไหมครับ
ค่ะฟังเพลงลิซ่าค่ะ
ค่ะ
ไอ้ครับเพลงลิซ่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงBTS ได้ไหมครับ ผมชอบ BTS ครับ
ของั้นขอเพลงไดนาไมต์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคครับไดนาไมต์ที่ไม่ใช่ลูกอมใช่ไหมครับ
แปลว่าระเบิดอะค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไหมค่ะ
โอเคครับ นี่ครับเราก็ง่ายๆครับพิมพ์เพลงไปพิมพ์ชื่อศิลปิน ไดนาไมต์ BTS ปุ๊บแล้วกด Enter นี่ครับมาละเจ้าที่ฝ่ายเสียง นี่ครับเพลงขึ้นแล้วทุกคนได้ยินกันไหมครับ
ได้ยินค่ะ
แล้วคุณปรารถนาคุณจันทรวินได้ยินไหมครับ
ค่ะ
ได้ยินค่ะ
นี่ครับ เนี่ยพอมีเพลงเข้ามาในการทำงานนะครับการคุยงานมันก็จะไม่เครียดอีกต่อไปนั่นเอง โอเคครับงั้นหมดหน้าที่ของคุณบอทแล้วครับขอเชิญคุณบอทออกไปก่อนนะครับ เราย้อนกลับมาที่ห้องทำงานส่วนตัวกันบ้างครับ ก็เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะครับว่าเวลาการเข้าทำงานส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวขอเชิญพนักงานทุกคนนะครับเข้าทำงานในห้องส่วนตัวครับ อันนี้ครับ ก็เข้ากันไปแล้วครับนี่ครับย้ายกันไปตามห้องครับ คุณจันทรลินนะครับ ยังไม่ย้ายงั้นผมขออนุญาตย้ายให้เองนะครับอ้าวย้ายแล้วโอเคไม่เป็นไรครับ โอเคงั้นเหลือห้องผมแล้วไหนผมจะลองเข้าดูครับ เนี่ยครับห้องส่วนตัวครับจำกัดการเข้าถึงก็คือ2คนอาจจะมีให้เพื่อนร่วมทีมอาจจะเข้าไปคุยงานกัน2คนที่ว่าอาจจะเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของห้องทำงานส่วนตัวคือเราก็สามารถเชิญบอทเพลงเข้าไปได้เช่นกันครับ โอเคครับนี่ผมอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวครับผมจะลอง เชิญบอทเพลงเข้ามาครับผมชอบเพลงอันนี้ครับ เนี่ยครับผมลองเชิญเข้ามา รอสักครู่นะครับ นี่มาแล้ว
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather.
The day you kiss my lips โอ้โหไพเราะครับทำงานยังมีความสุข
And it went just like this.
แน่นอน
No, it's never been better.
โอเคครับ ขอเชิญคุณบอทออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันต่อในห้องประชุมโซนหนึ่งนะครับ คุณจันทรวดินทร์ครับ คุณต้องเข้ามาในห้องประชุมโซนหนึ่งแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอเคครับ ในเมื่อเรามากันพร้อมแล้วครบแล้วนะครับ ก็ ฟังก์ชัน ในหัวข้อฟังก์ชันของ Discord ก็โอเคครับ จบ ตอนเท่านี้ครับ เรายังมีอีกคำถามหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆจะเรียกคำถามไม่ได้ เป็นขอเป็นการสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการสรุปประโยชน์ของ Discord ที่มีต่อบริษัทเราครับ ผมขอมอบหน้าที่นะครับให้กับคุณปรารถนาครับในการสรุปเลยครับ
ค่ะ ส่วนประโยชน์ของ Discord นะคะ หลังจากที่บริษัทของเราเนี่ยได้ใช้งานกันมาสักพักนะคะ ค่ะ ก็จะพูดเป็นข้อๆนะคะแรกค่ะ การใช้งาน Discord นี้นะคะ ใช้งานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ โดยสามารถโหลดได้ทั้งโทรศัพท์ iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ โดยที่จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรเลยค่ะ 2 นะคะ Discord เนี่ยสามารถแบ่งเป็นห้องได้ค่ะ สร้างเป็นห้องได้อย่างชัดเจนนะคะ โดยแต่ละห้องเนี่ยก็จะแบ่งประเภทแล้วก็การใช้งานได้อย่างเหมาะสมค่ะ เช่นอย่างในบริษัทเรานะคะ ก็จะมีห้องประชุม CEO ค่ะ โดยในห้องนี้นะคะ ก็จะแบ่งคนไว้เนี่ย4คนค่ะ โดยในเวลาประชุมนะคะ ก็จะมีเพียง CEO เท่านั้นค่ะที่สามารถเข้าห้องนี้ได้ ข้อ3นะคะ สามารถดึงบอทเพลงเข้ามาได้ค่ะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็จะช่วยในการคลายเครียดในการทำงานค่ะ ข้อ4ค่ะ สามารถตั้งยศของแต่ละคนได้ค่ะ โดย แต่ละยศเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างกันนะคะ เช่นแอดมินค่ะ แอดมินหลักเนี่ยจะสามารถปรับแต่งแก้ไขต่างๆภายใน Discord ได้ค่ะ แล้วก็รองแอดมินนะคะ สามารถปรับแต่งได้บางส่วนค่ะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดเหมือนแอดมินหลักนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย Discord นะคะ สามารถเปิดกล้องค่ะ แล้วก็แชร์ภาพหน้าจอได้ค่ะ โดยข้อนี้เนี่ยจะมีความสะดวกในเรื่องการทำงานมากขึ้นค่ะ ค่ะ โดยนี่นะคะก็จะเป็นภาพโดยภาพรวมค่ะ หลังจากที่เราได้ใช้งานมาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็ผมลืมพูดไปอีกหนึ่งส่วนนะครับ เมื่อการทำงานของเราครับจบแล้วลงเวลาออกเรียบร้อยแล้ว เรายังมีโซนพักผ่อนอยู่ข้างล่างอีกนะครับ โซนพักผ่อนของเราครับก็จะมีนะครับโรงอาหารร้านกาแฟดาดฟ้าครับ ซึ่งบอทเพลงเราก็สามารถเชิญไปได้หมดครับ เราเข้าไปในร้านกาแฟแล้วก็เชิญบอทเพลงนะครับ เข้าไปฟังได้ แล้วก็เราก็สามารถไปคุยอะไรที่เป็นแบบการคุยเล่นที่ไม่เกี่ยวกับงานนะครับ ได้ครับ มี channel ที่ไว้สำหรับคุยเล่นด้วยนะครับ สามารถทำให้พนักงานนะครับ ไม่เครียดจากการทำงานนั่นเองครับ โอเคครับ ก็นี่ครับก็เป็นการรีวิว ประโยชน์ของ Discord ที่มีต่อบริษัทของเรานะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ หรือใครที่สนใจครับ อยากจะทำเซิร์ฟเวอร์หรือ Channel ให้เป็นการทำงานบริษัท อย่างของกลุ่มเราเนี่ยครับ ก็สามารถติดต่อเพื่อที่จะปรึกษาได้เลยนะครับ ทางเราครับยินดีที่จะแชร์ข้อมูลนะครับ แชร์เทคนิคในการทำ เซิร์ฟเวอร์ Discord เนี่ยเพื่อการทำงาน ต่างๆนะครับ แบบนี้ให้ได้แบบฟรีๆเลยครับ สามารถปรึกษาพวกเราได้เลยนะครับ เพื่อประโยชน์ในการทำงานของทุกท่านนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับบริษัท Lemonade Media ของเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ